อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่อยู่ โอ้โห เดี๋ยว มันเพิ่งกินเลยนะ อุ้ย อุ้ยมีแต่ปลาหมอ ติดเลย ติดเลย อุ้ย สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้ว พามาปักเบ็ด มาซ้ำหมายเดิมครับ นู่นหมายเก่าผมอยู่ตรงนู้น โอ้มองเห็นปะแถวนู้นแหละ วันนี้เข้ามาข้างในอีกนะครับ อีเนี่ยนาสองบิงเนี่ยน้ำซุดฝั่งถนน เดี๋ยวผมลงได้กับฝั่งนี้เดินมาเกือบ50แล้วห้างผมอยู่ใน พุ่มนั้นนะครับในพุ่มนั้น เดี๋ยวผมจะเหลืออีกห้าผมประมาณ100นึงเดี๋ยวผมจะไล่ปักคันนี้ไปอีกเพราะคันน้ำสุดนะครับ ไปเดี๋ยวไปรอชมกันว่ามันจะเป็นยังไง ปักเสร็จแล้วนะครับ หลังสุดท้าย น่าจะประมาณ100หลังพอดี ผมอยากจะบอกว่า วันนี้เฉพาะเดินรอบแรกนี่ประมาณเกือบ2 กิโลนะครับ ผมซูมห้างให้ดู น่ะ ห้างอะไอ้นั่นอะเนี่ยผมเดินมา แล้วก็เดินตรงยาวมาเนี่ย ดู โอ้โห รอบผมแย่เลยนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปชมกัน เดี๋ยวไม่รู้เดินกลับไปจะมีกินไหม แต่ปลาเงียบๆนะครับ ไปฝากติดตามด้วย เดินกลับมานะครับ หลังนี้มีอาการ ติดไหม หรือว่าแค่ดึงไว้ไง โอ้ติดแล้ว โอ้โหตัว จะหลุดอยู่แล้วเนี่ย เอา ตัวแรกเก็บไว้ก่อน ไปครับ ฝั่งนี้ก็มีดึงนะครับ โอ้มีตัวจริงๆ โอ้ไปพันนี่แก ดูตัวไปเดี๋ยวเก็บก่อน ดูตัวแล้ว ดูตัว ไปเดี๋ยวเก็บก่อน สวัสดีครับ พามายามปลารอบแรก มาแล้วหนึ่งตัว ปลาหมอใหญ่นะครับ ไปถ้าผมปลดก่อน นะครับหลังนี้ มีตัวนะครับ เดี๋ยวหลุด นี่ ไป เดี๋ยวปลดก่อน เพิ่งได้ตัวที่ 2 นะครับ หมดเบ็ดแล้วฝั่งเนี้ย เดี๋ยวเหลืออีกฝั่งนึง ฝั่งนี้เหมือนมีดึงครับ โอ้ย ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอ ไป ปลาหมอก็เก็บ หลังหน้าก็มีดึงนะครับ ปุ๊บ จับเขียด ปลาเข็ง นี่ โอ้ย นี่ โอ้ย อย่าดิ้น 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 นี่นะครับ ตัวสวยด้วย ไป ได้ปลดก่อน หลังหน้ามีดึงนะครับ ปลาอะไร ใช่ปลาเข็งอีกไหม โอ้ย ไม่ใช่ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาค่อ อุ้ย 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 อึ๊บ ตัวสวย กลืนอีกแล้ว เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ย เพิ่งจะมา เบ็ดจะหมดแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มีดึงครับ อุ้ย อุ้ย มีไซส์ด้วย เดี๋ยว อุ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น จะหลุด อึ๊บ อุ้ย นี่นะครับ มาแล้ว โอ้ย จนจะหมดเบ็ดอยู่แล้ว ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน ยามเบ็ดหมดแล้วนะครับ โอ้ย ได้ปลาช่อน ปลาช่อนกี่ตัว สองตัวหรือไงเนี่ย แล้วปลาหมอสามสี่ตัว เบ็ดระดับ 100 เลยนะครับ 100 คันพอดีเลยเนี่ย ปลาไม่กินเบ็ดอะ ติดแต่งูก็อะไรก็ไม่รู้ บางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ คันบางทีมันดึงไปพันป่าข้าวอะไรเงี้ย โอ้ รอบแรกผมแทบขาดถอดใจเลยนี่ ไป เดี๋ยวก็ว่าจะดูอีกรอบหนึ่งก็ ถ้ามันกินดีๆ รอบต่อไปก็น่ายามเรื่อยๆอยู่ ไปครับ ฝากติดตามด้วย รอดูผลงานเช้าทีเดียวเด้อ บางทีก็อาจจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง ไปครับ เนี่ย ดูสิเนี่ย มันไม่ติดปลา มันติดแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่ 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 นั่นไง ไป เดี๋ยวผมจัดการก่อน ไม่เอาไว้นะครับ เอาไว้ก็อย่างเงี้ย สวัสดีครับ พามายามปลารอบ 4 ทุ่ม มาละ ปลาตัวแรก ปลาหมออีกแล้ว นี่ละมั้ง กินเขียดอะ ดูตัวดิ ไป เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ หลังหน้าก็เหมือนมี ไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน ตรงนี้มีแต่น้ำนะครับ กลืนด้วย ไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังต่อไป <laughs> ผมปักบนถนนเลยนะครับ นู่นอะ ปลาขาวอยู่ในนู่นอะ นี่ผมปักอะ เลาะถนนเลย มีตัวนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวผมปลดก่อน มีแต่น้ำนะครับ อุ้ย จะหลุดแล้ว มาครับ หลังนี้มีตัว เป็นปลาอะไร โอ้โห เป็นปลาหมอนะครับ ตัวใหญ่ด้วย ไปเดี๋ยวผมปลดก่อน อะไรอะ โอ้โห สิ่งที่ไม่อยากเจออีกแล้ว ดูคันนะครับ คันนั้นอ่อน ไม่มีหัก ไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ เห็นที่ไหน อุ๊บ นี่นะครับ ตัวสวยๆ ไปเดี๋ยวเก็บก่อน รอบนี้ทรงคือ ไม่มีอาการนะครับ โอ้โห มันเอาอีกแล้ว ไปเดี๋ยวปลดก่อน ครับ อย่างนี้มีอาการ โอ้ จะดูตัวปลา นี่ เดี๋ยวก็หลุดกัน นี่ ไปเดี๋ยวปลดก่อน ยามเบ็ดหมดแล้วนะครับ ก็ได้ปลาไม่กี่ตัว สาม ปลาช่อนสาม ปลาหมอสอง ไอ้ปลาช่อนสี แล้วก็กบอีกสอง เบ็ดระดับ100นะครับ ได้ปลาไม่ถึง 10 ตัว โอ้ เริ่มท้อละ ไป เดี๋ยวไปชมรอบต่อไป ไม่กินผมก็จะเที่ยวยามแม่งอยู่งี้นี่แหละ ให้มันได้มั่ง ไม่ยอมหรอก นะ พามายามปลารอบสาม หลังแรกเอาเลย เห็นดูตัวให้นี่ กลืนเบ็ดอีก โอ้ย โดนอะไรหนีบมันเนี่ย โดนปูหนีบมั้ง ไปเดี๋ยวปลดก่อน นี่เหมือนมีตัวนะครับ มี เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตัวสวยด้วย อุ้ย อย่าดิ้น นี่ ไปเดี๋ยวผมปลดก่อน ถัดมาอีกหลังหนึ่งนะครับ มีเสียงดิ้น นี่ อุ้ย เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 1 ตี 1 นิดๆ นะครับ นี่ ไป เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ แต่ตุย ติดตุย นี่ ไป เดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ นี่ อุ้ย จะหลุดแล้ว เดี๋ยวผมปลดก่อน ตรงนี้มีแต่น้ำ ถัดมาอีกหลังหนึ่งนะครับ มีตัว นี่ โอ้ อึ๊บ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน มีแต่น้ำเหมือนกันตรงเนี้ย แต่มันกลืนนะ ยกได้นะครับ หลังนี้ อุ้ย ดูคันดิ อุ้ย อะไรขนาดนั้น ติดไหม โอ้ ติดนี่ อุ้ย ปลาเข็งใหญ่ ตัวดำเลยนะครับ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน ผมเดินกลับมานะครับ ไม่รู้ว่าหลุดไปหรือยังนะ อุ้ย ยังอยู่ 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 อยู่ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันเพิ่งกินเลยนะครับ อึ๊บ โอ้ย มันเอาแล้ว ดู ฉลามดำ เราไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัส ฉลามดำเบอร์ 15 โอ้ย รอบดึก ตอนนี้ตี 2 นิดๆแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน มาแล้ว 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 แล้ว มาครับ หลังนี้มันมีกินนะ มีจริงๆ อุ้ย จะหลุดแล้ว อย่าดิ้นนะ อึ๊บ นี่ ตัวสวยนะครับ ไป เดี๋ยวปลดก่อน มาครับ หลังนี้มันกินนะ แต่ทำไมพันขนาดนั้น พันนะ หลุด อึ๊บ นี่ ผมไม่ได้ใส่บูทนะ ผมไม่ชอบใส่ย่างเข่า ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน ผมว่าหลังนี้มันแปลกๆละ นี่ ผมปักอยู่นี่ ทำไมมาอย่างนี้ได้อะ นี่ อ้าว อะไรเล่นแล้วนี่ พาผมหล่อนเลยแบบเนี้ย หักไปแล้วมั้งเบ็ดอะ ผมได้ยินเสียงดิ้นนะครับ อุ้ย อุ้ย ตัวสวยด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว ใจเย็น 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 ลูกพี่ ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ อึ๊บ นี่มีแต่น้ำ โอ้ แต่กลืนไม่เป็นไร นี่นะครับ ตัวสวยด้วย ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน หลังนี้ก็มีกินนะครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาหมอนั่นแหละ <laughs> นี่ โอ้ย วันนี้รวยปลาหมอแท้ๆ ถ้าผมเอาอีนิดอีไนมานะ ผมจะได้ยิ่งกว่านี้อีกเนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะไปซื้อมานะครับ แต่ก็เขียดพอ เขียดพอ แต่ผมแม่งซวยอย่างหนึ่ง ผมเอาเขียดใส่ถุงไอ้นั้นไว้ ใส่ถุงข้าวสารอะ ไม่ได้เจาะรูให้มัน แม่งตายยกถุงนะครับ ประมาณ 300 ตัว โอ้โห ผมเซ็งชิบเป่งเลย ไป เดี๋ยวปลดก่อน ถัดจากหลังปลาหมอมานะครับ เมื่อกี้ผมมัวแต่โม้ ปลาหมอสะบัดหลุดไปแล้ว หลุดก็ปล่อยไป มีมาตัวนี้แทน โอ้ ตัวนี้ก็เหม็นจัดแล้วนี่ น้อยจัด ไปแล้วปลดก่อน ผมเอาหมด มาแล้วอะ ถัดมาอีกสองหลังนะครับ มีตัว แต่ก็ตัวไม่โตนะครับ โอ้ย นี่ ไป เดี๋ยวผมปลดก่อน นี่ครับ ผมปลดแล้วใส่เหยื่อไว้แล้วนะครับ ไปดูหลังต่อไป ผมได้ยินเสียงดิ้น นวบ นวบ ปลาอะไร อุ้ย ดูอีกแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้ จะหลุดอีกแล้ว <laughs> มัวคุยอะ เดี๋ยวหลุดอีกอะ ไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังสุดท้ายนะครับ หมดละ ไป จะตี 3 แล้วนะครับ ไป เดี๋ยวไปอีกทีก็น่าจะเช้าเลยนะครับ รอบนี้ก็ โห คืออยู่นะ พอได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ถือว่ารวยอะ แต่มันก็ ดูดิ หนักอยู่นะ พอได้อยู่ ไปครับ ฝากติดตามด้วย สวัสดีตอนเช้าครับ มาแล้วปลาตัวแรก เฮ้ย ปลาอะไรวะ เดี๋ยวนะ ปลาชะโอนเหรอ มาติดได้ไง เดี๋ยวเก็บก่อน ตัวที่สองนะครับ หลังถัดมา เห็นแล้ว แต่เป็นปลาหมอ นี่ ดูตัวมันนะครับ ยังใหญ่เลย ไปได้เก็บก่อน หลังถัดมา ก็มีดิ้นอีกแล้ว ปลาอะไรเนาะ อุ้ยปลาคอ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  อู้อ้าว ไปแล้ว นี่ไง พอดึงปุ๊บหลุดทันที ติดตั้งเนนตั้งนาน หลุดก็ปล่อยมันไป ใจร้อนไปหน่อย ไปครับ ไปกันต่อ ถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่ติดนะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์จะหมดละ ถัดมามีก็ อุ้ยปลาหมอโอ้โหวันนี้มารวยปลาหมอจริงๆนะครับ ตัวใหญ่เลย ไปเดี๋ยวเก็บก่อน ถัดจากหลังปลาหมอมีกินอีกแล้วครับ ปลาอะไร ปลาคอปลาคอปลาคอปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน อึ๊บ นี่นะครับ ตัวสวยๆไปถ้าผมเก็บก่อน หลังนี้ก็มีดึงนะครับ เป็นปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอปลาหมออึ๊บ ขึ้นมา ขึ้นมา ดูตัวมันนะครับ เหมาะคนแก่เลยแบบนี้ไปได้เก็บก่อน หลังนี้ก็มีดึงครับ เป็นปลาอะไร ปลาหมออีกแก้ว นี่นะครับ แล้วหลังนี้ก็มี หลังนี้ปลาอะไร หลังนี้ก็ปลาหมอ โอ้โห ดูครับ รวยปลาหมอแก้วไปได้เก็บก่อน ไปครับหลังนี้มีดึงอีก ปลาอะไร ดูน่าจะเป็นปลาหมอ หรือเปล่า โอ้ปลาหมอจริงแท้ นี่ ไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้มีอีกแล้ว นี่ ปลาอะไร ปลาหมอแก้ว <laughs> ตายตายตายรวยปลาหมอแล้ววันนี้ ดูนี่ดูตัวมันนี่ ไปเดี๋ยวปลดก่อน อุ้ยอุ้ยแถวนี้หลังสุดท้ายนะครับที่นี่หลังสุดท้ายอุ้ยอุ้ยนี่ไม่ใช่ปลาหมอ อึ๊บ นี่ ตัวสวยไปแล้วผมปลดก่อน หลังนี้มีติดนะครับ นี่เดี๋ยวเก็บก่อน หลังนี้มีตัวนะครับ โอ้พันยาก อย่านะ โอ้ยหมิ่นหน่อยเดียว จะหลุดแล้ว วัดใจเลยนะครับ ได้แล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ ตัวสวย ไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังนี้ได้ยินเสียงดิ้นนะครับ อยู่ไหม อึ๊บ อุ้ย อยู่ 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 โอ้ย จะหลุดแล้ว อย่าเพิ่งนะ อึ๊บ มา ไปเดี๋ยวเก็บก่อน หลังถัดมาก็มีตัวนะครับ นี่ แต่ตัวไม่โต ไปเดี๋ยวเก็บก่อน หลังนี้ก็มีติดนะครับ ปลาหมอ ไปเดี๋ยวปลดก่อน หลังสุดท้ายนะครับ หมดละ ไป เดี๋ยวไปชมผลงานกันว่าได้เท่าไหร่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปครับ
ไปสองตัว